โอเคนะฮะพบกับผม Zero Sonic อีกแล้วนะก็ อย่างแรกเลยขอแจ้งเรื่อง Channel นิดนึงนะตอนนี้ ผมมี Channel สำหรับ cast เกมแล้วนะฮะคืออันนี้คือภาพโบเก่า <laughs> นะ อันนี้คือชื่อ Channel ใหม่ฮะชื่อว่าBRK Cast Gaming ที่จริงมันเป็น Channel ใหม่แต่เป็นชื่อ Channel เก่าครับ งงไหมเนี่ย <laughs> คือเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดู Channel นี้นะ Channel ทำใช้งานเมื่อ6 เดือนที่ผ่านมา ผมใช้แต่ตอนผมอยู่ม.4 นั่นแหละ ผมใช้มานานมากนะ แต่ว่า Channel นี้ผมก็ปิดไปแล้ว นะผมปิดไปแล้วแต่ว่า ตอนแรกผมว่าจะกลับมาทำ Channel นี้ใหม่แต่ปรากฏว่า Channel เนี้ย อีเมลกับรหัสผมจำไม่ได้ <laughs> เลยต้องสร้าง Channel ใหม่ขึ้นมานะติดตามไว้ก่อน <laughs> Channel กูรู้นะ โอเค อันนี้ก็ intro เก่าเก่ามากเมื่อ7 เดือนที่ผ่านมานะเป็นช่วงที่ผมหัดใช้Element 3D เป็นครั้งแรกนะ ตอนนั้นก็ intro ต่างๆนะเดี๋ยวถ้าใครที่อยากจะเข้าไปดู Channel เก่าเก่าเก่าของผมนะผมจะให้ดูนะ intro ทั้งหมดทำจาก Sony Vegas หมดเลยนะโคตรกากเลย นี่ทำจาก After Effects ส่วนมาก เกมจะ cast เกมส่วนมาก โอเคพอดีก็อยากมี moment แบบ cast เกมนะอันนี้สอนตัดต่อวิดีโอมันดูเบื่อแล้วอยากจะ ลง cast เกมมั่งนะ ที่จริงวันนี้ก็จะสอนตัดต่อวิดีโอแต่ว่ามาแจ้งเรื่อง channel ใหม่ก่อนโอเคก็ถ้า ใครที่จะ subscribe เพราะว่าผู้ติดตาม2คนละ ที่จะ subscribe ช่องนี้นะ ให้ subscribe เพราะว่าเฉพาะเกมนะเพราะว่า channel นี้ผมจะอัพเกมเดียวนะฮะแต่ถ้าใครมาถามว่าพี่ครับ intro ตัวนี้ทำยังไงครับมาถาม channel นี้ไม่ได้นะ ที่จริงก็ถาม ที่จริงก็ถามได้แต่ว่า ถ้าจะให้ผมทำคลิปสอนผมก็จะไปทำอีก channel หนึ่ง นะ channel นี้จะลงแต่เกมอย่างเดียวแต่ส่วนอีก Zero Sonic เนี่ย จะทำเกี่ยวกับการทำผลงานเกี่ยวกับการสอนตัดต่อวิดีโอหรือการทำผลงานตัดต่อวิดีโอ เข้าใจนะถ้าใครที่จะ sub ช่องนี้ต้องอยากดูเกมเดียวนะ <laughs> นะ ช่องนี้ผมจะอัพเกมเดียวแต่ว่าอีกช่องหนึ่งจะทำเกี่ยวกับสอนตัดต่อวิดีโอintro ผมลงไปมาไม่ถึงชั่วโมงเอง เนี่ย โอเค ไอเรื่องโซโซ่โซโซ่แซ่ๆเลยเนี่ย ผมก็ได้แรงบันดาลใจมาจากพี่บอย ET Solution นะฮะ เขาทำเท่ดี โคตรเทพเลย <laughs> ก็เลยอยากทำมั่งนะ Depth of Field จะไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ เพราะว่าผมเมคเอา คนที่เข้าใจคงรู้ดี คนที่เข้าใจเกี่ยวกับ After Effects คงรู้นะ โอเค อย่าลืมนะว่าถ้า จะ sub จริงๆอ่ะ ต้องจะดูเกมจริงๆ ไม่ใช่แบบข้างเกมนะ แบบว่า ถ้าจะดูผลงาน cast เกมผมก็ sub ช่องนี้ได้ ส่วน ใครที่จะติดตามผลงาน เรื่องการตัดต่อวิดีโอก็มาช่อง Zero Sonic ได้ โอเคนะ 89 คนเยส จะ 90 คนแล้ว นะ จะยัน100อยู่ละ โอเค แล้วก็คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็มาสอน โอเค วันนี้เราจะมาสอนการหมุนโลโก้นะ หมุนอย่างที่มีคนขอผมมาใน Facebook เนี่ย ก็อย่างนะ แล้วก็มีตัวอย่าง ของchannel ชื่อว่า Micro Team เนี่ย น้องเขาส่งมาให้ดู
ฮัลโหลสวัสดีนะฮะก็กลับ
นะก็จะเห็นโลโก้หมุนอย่างนี้นะฮะ
พบกับพวกเราอีกครั้งนะฮะไมโครที
แต่ว่าติดว่าเป็น 3D นะฮะ ผมก็ยังทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ จริงนะ จริงๆ ผมทำแบบนี้ คือผมใส่ ถ้าเป็นใส่ผมก็ใส่แค่โทนสีเดียว ผมก็ทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ นะ แต่ว่า แต่นี่เป็น 3D แต่ว่าวันนี้ผมจะมาหัดใน 2D นะฮะ ขั้นแรก New Composition ขึ้นมาก่อน 2D Motion แล้วกัน โอเค แล้วก็ไปเอาโลโก้ นะ เพราะว่านี้ก็สอนหมุนโลโก้นะ ก็หมุนโลโก้แหละ ทำเทคมันก็คงไม่คือแล้วเนาะ หาแป๊บ โลโก้ เดี๋ยวนะอันนี้เอาโลโก้ channel ใหม่ผมเลยแล้วกัน เป็นงานโปรโมท channel ใหม่ไปด้วย ทุย ตอนนี้ก็ยังอาจจะยังไม่ได้อัพผลงาน ด้าน cast เกมเท่าไหร่นะ เพราะว่าติดเรียน แล้วก็ติดโปรเจกต์หนัง อย่างที่บอกไว้ตั้งหลายครั้งแล้ว นะ เรามาดูตรงนี้ เราให้มันหมุนใช่ไหม คุณต้องติ๊ก 3D Object ก่อนนะฮะ แล้วก็อย่าลืมติ๊ก Motion Blur ด้วย หรือถ้าคุณไม่อยากติ๊ก ให้ไปดูตรงนี้ Effect and Preset แล้วพิมพ์ว่า Force F O R C E ก็จะขึ้นว่า CC Force Motion Blur ก็จะ นะ อาจจะยังไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าเราทำการ move motion logo ขึ้นมา ก็จะสมมตินะ สมมตินะ เอาอันนี้สักศูนย์ก่อน อันนี้ทำการเทสก่อน ออกประมาณ3วิพอ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ไป3รอบ 3รอบนะ แล้วก็ลอง เอ๊ะ อ๋อ ลืมไป เราต้องติ๊กตรงนี้ด้วยนะฮะ เอ๊ะ ทำไมมันไม่เบลอวะ เอาลองติ๊กนี่ดูก่อน ทำไมตอนนี้มันขึ้นวะ ที่จริงถ้าเอาอันนี้มาใส่มันก็จะเบลอ อ่ะ แล้ว ติ๊กตรงนี้ก็ได้ โอเค โอเคนี่พอ เห็นไหมฮะว่าโลโก้เราจะหมุนแล้ว ฟึบ ฟึบ นี่ โอเค เราก็ได้โลโก้หมุนมาแล้ว กี่นาทีแล้ววะ 8 นาที โอเค มันก็ง่ายๆแค่นี้ ก็น้องเขาบอกผมมาแค่นี้จริงๆ นะ ว่าเอาแค่หมุน เหมือนระบบเหมือนในคลิป โอเค แต่ว่าถ้าคำสั่ง 3D พวก value ผมก็จำไม่ค่อยได้นะ อันนี้เอา 2D ไปก่อน โอเค ถ้าคลิปหน้า คำสั่ง value นี่ เดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปหน้าแล้วกัน แล้วก็มัน ก็หมุน วับวับวับ วิธีการเอาไปใช้นะ แนะนำว่าเราต้อง new solid ถ้าเราทำใน Sony Vegas นะ background ต้องเป็น green เหมือนกับว่าเราทำ green screen นะฮะ เพราะว่าถ้าเราเอาเป็น background สีดำเราไป add ภาพมันจะสว่างมาก background สีเขียวกันแล้วกัน นะฮะ ปึ๊บ หน้า เราก็ทำแบบกัน เอาสักประมาณนี้แล้วกัน เราก็ทำมันทำ green screen นะฮะ ถ้าเราจะเอาไปใช้ เพราะว่า Sony Vegas มันก็มีการ คูอะไรวะเขาเรียกว่า chroma layer อะไร key อะไรสักอย่างแหละเป็นเหมือนเป็นการ key สีเขียวออก เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเอาไปใช้นะฮะ เดี๋ยวรอ ผมก่อนปึ๊บปึ๊บ โอเค เราก็ทำนะเป็น Black Solid แต่โลโก้คุณต้องเป็นไฟล์ PNG นะฮะ โอเค เราก็ได้มาแล้ว เราก็ทำการ render เพื่อจะเอานำไปใช้ใน Sony Vegas กันนะฮะ แล้ว เรามาเจอกัน ตอนที่ render เสร็จกันดีกว่า โอเค เราก็ได้ตัวโลโก้มาแล้วเนี่ย แล้วก็ทำการออกปิดโปรแกรมไปเลย <coughs> refresh แป๊บ แล้วก็เปิด Sony Vegas ขึ้นมานะฮะ เพราะว่าที่ผมคิดว่าที่ผมเอาตัวอย่างเป็นโปรแกรม Sony Vegas เพราะว่าผมคิดว่าคนส่วนมากจะนิยมใช้โปรแกรมนี้กัน นะเป็นโปรแกรมตัดต่อพื้นฐานเลยที่ทุกคนใช้ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวอันนี้ขอตอบเฟซแป๊บ เดี๋ยวรอโปรแกรมรันเสร็จ โอเค แล้วก็มาเจอกันใน โปรแกรม Sony Vegas แล้วนะ ให้เรานำคลิปตัวอย่างมาก่อน โอเค คลิปตัวอย่าง หาแป๊บ อ่ะ คลิป cast เกมใน channel เก่าก็ได้ โอเค รอมันประมวลผลแป๊บ Building Peach for Battlefield 2142 mp4 โอเค แล้วก็ปิดตรงนี้ไปก่อน แน่ 89 คน yes จะ100 sub แล้ว เป็นประวัติการ <laughs> ไม่เคยถึง100มาก่อน โอเค สมมุตินะ เราก็ ไปเอาวิดีโอที่เรา import ไว้ ในที่เราทำไว้แหละ ผมน่าจะทำไว้ใน intro Green screen อยู่ไหน ที่ผมเลือกเป็น green screen อย่างที่บอกเนี่ย เราก็ได้ 2D motion แบบ green screen มาแล้ว โอเค อาจจะอ้าว คลิกขวาก่อนนะ คลิกขวา คลิกขวา insert video track โอเค แล้วก็ video footage มาวางเลย <coughs> วิธีการคีย์ให้ซูมก่อน <coughs> โอ้ยเสียงเริ่มไม่มีละ <coughs> คลิกที่นี่ event effects ไปที่ chroma keyer นะฮะ ตรงนี้ฮะ แล้วก็กดโอเค ให้เราติ๊กเลือกเป็นสีเขียว นะ ปึ๊บ เนี่ยมาดูตรงนี้กัน น่าเห็นไหมฮะ ว่า โอเค เราก็ทำการ แต่ว่าสังเกตนะ เพราะว่าแต่ว่า Sony Vegas อาจจะยังคีย์ได้ไม่ดีเท่า After Effects เท่าไหร่ ผมก็ยังไม่รู้วิธีใช้เท่าไหร่ นะ เดี๋ยวไว้ที่ตรงนี้เลยแล้วกัน ต้องขออภัยนะ ถึงมันจะใช้ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่เหมือน After Effects โอเค เดี๋ยวเราไปปรับสีที่หลังได้นะฮะ โอเค ไปปรับดูที่ Low Threshold ได้นะฮะ แล้วก็ทำการเฟดไปก่อน
2นะฮะ ก็ตรงๆเลยนะเกมนี้คือเกมเถื่อนนะ
เอ้า อะไรวะ อะไรของมัน โอเค แล้วก็ <laughs> ทำใหม่ เอาไว้ที่ keyframe แรกเลย เดี๋ยวก่อน ทำการ copy ไว้ที่เฟรมแรก ไปที่ keyframe สุดท้ายแล้วก็ กด Ctrl V ได้ป่าวะ เราก็ได้แล้ว
ก็ตรงๆเลยนะเกมนี้คือ
นี่ก็ได้
ก็ตรงๆเลยนะเกมนี้คือเกมเถื่อน
แน่ ก็ถือว่าได้แล้ว แล้วว่าคุณจะตั้งให้มันเยอะกว่านี้ก็ได้ผมตั้งมาแค่นี้พอ โอเคนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้เลย กับ green screen ที่เราทำเองตัวนี้อะ ถ้าเราต้องการให้มันอยู่ตรงไหนก็สามารถทำใน green screen ได้เหมือนกัน ถ้าไม่ใช่ทำใน green screen <laughs> ทำ green screen ใน After Effects ได้เหมือนกันนะฮะ โอเค แค่นี้ก็รู้วิธีการใช้แล้วใช่ไหมหรือทุกคนจะไปปรับใช้กับ Intro ก็ได้ นะ ก็ได้เหมือนกัน โอเค วันนี้ก็จบ trick เล็กๆนะกับช่วง AE Tip ครั้งนี้ไปก่อน นะถ้าคุณอยากดูเกมก็ไปที่ BRK Cast Gaming นะ แต่ถ้าอยากดูต่อๆให้ดูช่อง <laughs> Zero Sonic ด้วยนะวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วย แล้วก็อย่าลืมติดตาม Subscribe ช่อง Channel ใหม่ผมด้วยนะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ